ประกันสังคมเงินออมชราภาพสะสมส่วนของนายจ้างเราจะได้รับคืนตอนอายุ ห้าสิบห้า หรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ หลายคนคงเคยเปิดแอปนะครับ เอส เอส โอ Connect นะครับแอปประกันสังคมหรือเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับเราจะเห็นยอดเงินสมทบผ่านกองทุนประกันสังคมนะอยู่ในกองทุนประกันสังคมซึ่งมันแบ่งออกเป็นส่วนของลูกจ้างก็คือเรานั่นแหละแล้วก็ส่วนของนายจ้างแล้วก็ส่วนของรัฐบาลใช่ไหมบางคน มีคำถามคาใจว่าไอ้เงินส่วนของนายจ้างที่สมทบให้เราทุกเดือนเนี่ยเวลาเราเกษียณเราจะได้คืนไหมนะครับหรือเป็นตัวเลขโชว์ๆเล่นๆนะครับเฉยๆอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบให้คุณแบบชัดเจนเลยนะครับ คำตอบคือจะได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแต่มันก็มีเงื่อนไขนะนะครับ ไอ้เงินที่นายจ้างหักสมทบคุณเนี่ยนะเขาหักคุณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทสมมุตินะฐานสูงสุดเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับในส่วนของสี่ร้อยห้าสิบบาทมันจะ เก็บไปในส่วนของตัว กองทุนประกันสังคมเอาเข้ากองทุนเลยนะสะสมเข้ากองทุนแน่นอนว่าเขาหักเรานายจ้างก็ต้องส่งสมทบด้วยนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันแล้วก็หักสี่ร้อยห้าสิบบาทเข้าส่วนของกองทุนเช่นเดียวกันเป็นสิทธิ์ของคุณโดยชอบธรรมเลยเมื่ออายุห้าสิบห้าสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนคุณจะได้เงินส่วนนี้คืนแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับมันไม่ใช่เงินที่อยู่ๆก็ได้เลยนะครับเงื่อนไขคือนะการได้คืนแบบก้อนเดียวนะเป็นบำเหน็จหรือการได้แบบรายเดือนหรือบำนาญนะครับกรณีส่งเงินสมทบมาไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนบำเหน็จนะครับคุณจะได้รับเงินก้อนที่คุณเห็นโชว์อยู่ในบัญชีของตัวประกันสังคมนี่แหละนั่นแหละ นะครับได้เลย ทั้งของเรานายจ้างแล้วก็เงินสมทบของภาครัฐพร้อมดอกผลประโยชน์ตอบแทนนะครับจากประกันสังคมที่ประกันสังคมเอาไปลงทุนไว้แล้วก็ได้ผลประโยชน์มา ส่วนถ้าใครส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปเราจะได้รูปแบบบำนาญแทนบำเหน็จนะครับเท่ากับว่าไอ้เงินที่คุณโชว์เนี่ย นะครับเราจะไม่ได้นะเราจะได้เป็นบำเหน็จแทนเป็นเงินรายเดือนทุกๆเดือนไปจนตลอดชีวิตเลยซึ่งถ้าเราอยู่นานอายุยืนนะครับการันตีนะถ้าอยู่ในฐานมาตราสามสิบสามยังไงยังไงก็ได้เกินคุ้มนะครับเกินคุ้มดีได้เยอะกว่าบำเหน็จแล้วกันอ่ะพูดอย่างนี้ นะครับ ทำไมบางคนบอกไม่ได้คืนก็แน่นอนว่าหลายคนเข้าใจผิดว่าทำงานมานะทำงานไม่ครบสิบสองเดือนอ่าหลายคนเข้าใจผิดในกรณีที่ทำงานไม่ครบสิบสองเดือนหากคุณส่งเงินสมทบมาน้อยกว่าสิบสองเดือนคุณจะได้คืนเฉพาะส่วนของลูกจ้างเท่านั้นแต่ถ้าคุณส่งเงินสมทบเกินนะครับสิบสองเดือนขึ้นไปคุณจะได้คืนทั้งส่วนของนายจ้าง อ่าส่วนของนายจ้างส่วนของลูกจ้างนะแล้วก็ดอกผลครับ นะเพราะบางคนเนี่ยทำส่งประกันสังคมแค่ไม่เกินหนึ่งปีเองอะ่ะแล้วก็หายไปเลยอ่ะอ่ะอันนั้นได้เฉพาะของ ลูกจ้างอย่างเดียว ยิ่งอยู่นานนายจ้างยิ่งออมให้เราเยอะถูกต้องนะครับนี่คือความคุ้มค่าอย่างหนึ่งของตัวประกันสังคมนะพอทุกๆบาทที่ออมไปนายจ้างจะช่วย สมทบให้คุณอีกเท่าหนึ่งนะครับหากคุณทำงานมา ยี่สิบ ปียอดเงินออมของคุณอาจจะแตะ หนึ่งแสน แต่นายจ้างก็จะสมทบให้อีก หนึ่งแสน รวมดอกผลก็อาจจะเป็น สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน เลยทีเดียวแต่เงินนั้นนะครับมันจะหายไปเมื่อคุณได้รับเป็นบำนาญไงนะพอบำนาญปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้สนใจตัวเลขนั้นแล้วมันไปสนใจสูตรคำนวณบำนาญอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้นะ เงินนายจ้างไม่ใช่เงินคนอื่นนะแต่มันคือสวัสดิการที่เป็นกำไรจากการทำงานของคุณนั่นเองนะครับ ก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ ประวัติการชำระเงินล่าสุด สิบสอง รายการ ประวัติการทำธุรกรรมต่างๆ สามารถลองไปเล่นได้นะครับ คลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับ สถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ
ก่อนจากกันนะครับ สามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับ โดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับ จะมีรายการนะครับ หมวดหมู่ playlist ต่างๆ ที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ หลักประกันสุขภาพนะครับ ปรับค่าแรงส่งประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับ เงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับส่งประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามเกษียณอายุงานนะครับ เกษียณอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับ คำนวณบำเหน็จมาตรา สี่สิบ นะครับ มาตรา สามสิบสาม มากมาย เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับ ปั๊บ นะครับ มันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับ หรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับ ยันสุดท้าย ยันคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับ Around-Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ